สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอีสานนะครับแกงไข่ผำนะครับ นี่นะครับไข่ผำของเรา ใส่กับหมูสามชั้นนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ มี ใบแมงลักแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันนะครับใส่พริกลงไป พริกสด หอมแดงนะครับ แล้วก็ตะไคร้ ใส่ลงไปตำ นี่ครับ แล้วเราก็ตำให้เข้าเลยนะครับ จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะนะครับ แล้วเราก็นำหมูที่เรา หั่นไว้นะครับหมูสามชั้นมีเนื้อแดงปนนะครับ ใส่ลงเลย เอาลงไปรวนก่อนนะครับ รวนแค่พอสุกพอนะครับ หลังจากนั้นเราใส่เครื่องแกงครับที่เราโขลก ไว้ครับลงไป ผัดให้เข้ากันนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับตอนนี้ จากนั้นเราใส่น้ำล้างครกนะครับลงไป นี่ครับพอประมาณ เร่งไฟแรงเลยครับ รอน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดเลยนะครับใส่นี่ลงไปเลยนะครับไข่ผำ นี่ครับ ใส่ลงเลย นี่ครับใส่ลงไปแบบนี้ รอให้เดือดอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วเราค่อยมาปรุงรสชาติกัน ต่อไปก็เราก็ใส่นี่นะครับ พริกนะครับกับตะไคร้ลงไปก่อนแบบนี้ ตามด้วยผงนัวนะครับ นี่ครับ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะ ชูรสนะครับ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไป ตามด้วยน้ำ ปลาร้านะครับ นี่ครับใส่ไปประมาณ2ทัพพี นี่ครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน ชิมรสชาตินะครับ รสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ ใบแมงลักนะครับลงไปเพิ่มความหอม ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับ คนให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งแล้วปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ตักเสิร์ฟเลยนะครับ ตักเสิร์ฟเลยนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย นี่นะครับสีสัน สุดยอดเลยนะครับกลิ่น ของน้ำปลาร้า นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแกงไข่ผำนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องครัวเดิมด้วยนะครับขอบคุณครับ